ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ การเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านหรือว่าการ work from home นะครับทำให้เรานะครับห่างไกลจากโควิด สิบเก้า มากขึ้นนะครับ และตอนนี้ครับก็เข้าสู่เดือนสิงหาแล้วเป็นเดือนของวันวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆคิดว่ารอบตัวของเราเนี้ยนะครับมีวิทยาศาสตร์อยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากรู้แล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ การที่เราสามารถมองเห็นวิวสวยๆ หรือการมองหน้าจอโทรศัพท์นะครับทำให้เราเห็นเป็นภาพเป็นสีต่างๆนะครับ เกิดจากสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่าแสงนั่นเองนะครับ แสงนะครับมีทั้งแบบธรรมชาติสร้างมา หรือแบบมนุษย์อย่างเรานะครับ สร้างขึ้นมาเอง หากจะให้พูดได้เห็นภาพนะครับ มาดูกันตามนี้เลยครับ แสงนะครับคือพลังงานอย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ แสงนะครับจัดเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือรูปแบบของแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองครับ รูปแบบนี้นะครับก็คือจะไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ที่เรานะครับสามารถมองเห็นวัตถุได้เกิดจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับ ตกกระทบไปยังวัตถุและสะท้อนเข้ามาในตาของเรานั่นเองทำให้เรานะครับสามารถมองเห็นวัตถุนั้นได้นะครับผม แหล่งกำเนิดแสงนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นได้สองประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือหนึ่งนะครับแสงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ หรือสัตว์บางประเภทนะครับ เช่นหิ่งห้อยนะครับผมสองนะครับแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ตัวอย่างเช่น หลอดไฟนั่นเองครับ วัตถุนะครับที่มีแสงสว่างในตนเองนั้นนะครับ จะสามารถเข้าสู่ดวงตาของเราได้โดยตรง และถ้าวัตถุนั้นนะครับไม่มีแสงสว่างในตนเองนะครับ จะต้องอาศัยแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนะครับ กระทบไปยังวัตถุนะครับ จึงจะสะท้อนเข้าตาของเราได้นะครับผม ความสำคัญของแสงนะครับ แสงนะครับมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะเราต้องอาศัยแสงนะครับ รวมไปถึงตาของเรานั่นเองครับ และการที่เรานะครับสามารถเห็นสีได้นะครับ เกิดจากแสงสีขาวนะครับ แสงสีขาวนะครับ สามารถกระจายได้ทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะครับ และเรานะครับสามารถมองเห็นสีได้อย่างไร เกิดจากนะครับวัตถุสีนั้นๆนะครับ จะดูดกลืนทุกสียกเว้นสีของวัตถุนั้นเองนะครับ แล้วจะสะท้อนสีนั้นนะครับ เข้ามายังดวงตาของเรานั่นเองครับ และสีของแสงนั้นนะครับ มีหลักๆทั้งหมด สาม สีนะครับ นั่นก็คือ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียวครับ เมื่อเราพูดนะครับถึงส่วนของสีไปแล้ว เราจะสามารถมองเห็นสีได้อย่างไรนะครับ ใช่แล้วครับ เราต้องอาศัยดวงตานั่นเอง เพราะเราต้องใช้นะครับดวงตานะครับในการที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆนะครับรวมถึงสีแสงนะครับ เพื่อที่จะสะท้อนเข้ามาในตาของเรานะครับ และประมวลผลออกมาเป็นภาพต่างๆนั่นเองนะครับ ผมจะอธิบายได้ดังนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับ ส่วนของม่านตานะครับ ผมเป็นเนื้อเยื่อนะครับที่สามารถยืดหดได้ครับตามความเข้มข้นของแสงที่ผ่านเข้ามาในตานะครับ รูม่านตานะครับ คือช่องที่แสงผ่านเข้าลูกตา ช่องหรือรูม่านตานี้นะครับ จะกว้างหรือแคบขึ้นอยู่กับการขยายตัวหรือหดตัวของรูม่านตาครับ กระจกตานะครับ เป็นเนื้อเยื่อหนาใสหุ้มอยู่ด้านหน้านะครับ ช่วยให้จุดรวมแสงนะครับ ไปตกกระทบที่เลนตานั่นเองครับ ต่อมานะครับจะเป็นเยื่อหุ้มลูกตานะครับ ผมเป็นเนื้อเยื่อเหนียวนะครับ หุ้มลูกตานั่นเองครับ ประสาทตานะครับนำข่าวสารนะครับ จากกระแสประสาทนะครับ จากจอตาครับไปสู่สมองนั่นเองครับ ของเหลวภายในดวงตานะครับ เป็นส่วนที่ช่วยให้ลูกตานะครับคงรูปอยู่ได้นั่นเองครับ จอตานะครับเป็นเนื้อเยื่อที่ไวต่อแสงอยู่ด้านในสุดของลูกตาทำหน้าที่เปลี่ยนแสงเป็นสิ่งกระตุ้นครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เลนส์ตามีลักษณะใสนะครับคล้ายวุ้น สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เล็กน้อยทำให้แสงหักเหไปยังจุดรวมแสงของจอตานั่นเองครับ มาเริ่มทำการทดลองกันต่อเลยนะครับ การทดลองของเรานะครับ จะใช้อุปกรณ์นะครับ ทั้งหมดสามอย่างนั่นเองนะครับหนึ่งนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์นะครับ หรือแหล่งกำเนิดแสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือไฟฉายก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแหล่งกำเนิดแสงให้เรานั่นเองนะครับสองนะครับกล่องทึบนะครับ เพื่อจำลองสถานการณ์เมื่อเราอยู่ในที่มืดนะครับสามนะครับ วัตถุตัวอย่างนะครับ ทั้งหมดอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นวัตถุสีนะครับผม ครับเมื่ออุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับนำวัสดุนะครับ มาไว้ในภาชนะที่มืดแบบนี้นะครับ เพื่อความชัดเจนในการทดลองนะครับ ควรจะทดลองในเวลากลางคืนหรือที่มืดนะครับสามนะครับทำการปิดไฟนะครับ แล้วสังเกตว่าเราสามารถมองเห็นวัตถุนั้นได้ไหมครับสี่นะครับ เปิดไฟอีกครั้งเพื่อสังเกตการมองเห็นนะครับ ว่าเราสามารถมองเห็นวัตถุนั้นไหมนะครับผม ผลสรุปนะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าแสงนะครับสำคัญในการใช้ชีวิตของเราอย่างไง แสงนะครับมีความสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากนะครับ หากไม่มีแสงแล้วทุกอย่างบนโลกวันนี้อาจจะไม่สามารถดำเนินการไปต่อได้เลยนะครับ จากการศึกษาข้างต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราไม่มีแสงสว่างนะครับ ในที่ที่หนึ่งนะครับผมเราจะไม่สามารถมองเห็นวัตถุนั้นได้ หรือถ้าเรามองเห็นได้ก็อาจจะเป็นภาพที่มัวหรือภาพที่จางนั่นเองนะครับ รู้หรือไม่ ไม่รู้ก็ต้องรู้แหละ ตาบอดสีนะครับ เกิดจากเซลล์ประสาทบนเรตินานะครับ เกี่ยวกับการมองเห็นสีเป็นผิดปกติ ส่วนใหญ่นะครับ ผู้ชายจะเป็นตาบอดสีนะครับ เนื่องจากกรรมพันธุ์และตาบอดสีแดงนั้น เป็นส่วนมากในโลกมนุษย์นั่นเองนะครับ ไม่สามารถแก้ไขได้ และจะถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปนั่นเองครับ